ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบร่างการมีส่วนร่วมที่ประเทศกำหนด Nationally Determined Contribution NDC ฉบับที่ 2 หรือ NDC 3.0 ของประเทศไทย ซึ่งเป็นกรอบเป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในระยะ 10 ปีข้างหน้า พ.ศ. 2574 ถึง 2578 เพื่อยืนยันความมุ่งมั่นต่อประชาคมโลกในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตามความตกลงปารีสที่กำหนดทิศทางการดำเนินงานด้านการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศมุ่งสู่เศรษฐกิจและสังคมคาร์บอนต่ำ โดยนายสุชาติชมกลิ่น รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ยืนยันจุดยืนของประเทศไทยในการร่วมแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศร่วมกับนานาประเทศ ถือเป็นก้าวสำคัญในการเร่งเป้าหมาย Net Zero ให้เร็วขึ้น 15 ปี โดยกำหนดเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เหลือไม่เกิน 152 ล้านตัน คาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า หรือคิดเป็นการลดลงร้อยละ 47 จากระดับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในปีค.ศ. 2019 รวมถึงได้จัดทำแผนการลงทุนเพื่อดึงเม็ดเงินจากต่างประเทศ 230,000 ล้านบาทในการสนับสนุนไทยลดก๊าซเรือนกระจก 32.8 ล้านตัน คาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ทั้งนี้กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมได้จัดส่ง NDC 3.0 ต่อ UNFCCC อนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และจะนำเสนอต่อที่ประชุม COP 30 ณ เมืองเบเลงสหสาธารณรัฐบราซิล เพื่อประกาศความมุ่งมั่นของไทยในเวทีโลกอย่างเป็นทางการครับ